เราว่าคู่นี้แอบคล้ายๆ Zoom Fly เพราะว่า Zoom Fly ห้า เราบอกว่ามันไปอยู่ตรงกลางของ Adios หก แล้วก็ Boston สิบ แล้วว่าตัวนี้แตะได้ทุก pace เลยแตะลงไปถึง
ครับ
pace ที่ Adios หก Adios เจ็ด วิ่งได้ และยังมี support อยู่ด้วย
อ่า
เราว่าสามารถทำได้แต่ถ้าถามว่าถ้ามันในระยะสั้นจริงๆอ่ะมันก็คงทำเวลาสู้ Adios เจ็ด Adios หก ไม่ได้ แต่ถ้าระยะทางที่มันวิ่งไกลขึ้นล่ะ สิบ โล ยี่สิบเอ็ด โล สี่สิบสอง โล
ครับ
เราว่าตอบโจทย์มากกว่า Adios หก Adios เจ็ด อีก
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เราเปิดแปลกนิดนึงเพราะว่าเรามีอุบิเหตุเล็กน้อย
อ่า <laughs>
<laughs> อ่าให้พี่เล่าก่อน ว่า
อ่า
เกิดอะไรขึ้นพี่
ที่เราอยู่ตรงเนี้ยมันคือข้างๆห้างเซ็นทรัลเวิลด์ถูกไหมแต่จริงๆเราอ่ะนัดกันไว้แล้วว่าจะไปที่เกษตร
ใช่ครับ ใช่
สนามอินทรีย์พอไปถึงปุ๊บ เราก็ถ่ายรีวิวเปิดไปสักพักหนึ่งละ
ใช
พ่อถึงช่วงที่เรากำลังจะเปิดกล่อง โอเคแหละกล่องข้างนอกมันเขียนว่าบอสตันสิบเอ็ด
ครับ ถูก
พอเปิดมามันดันเป็นบอสตันสิบข้างใน
ถูกต้อง
มันคือเขาเรียกว่าอะไร คือเราเคยมาลองที่หน้าร้านละ แล้วเราอ่ะใส่สิบเอ็ดมาลองก่อนใช่ไหมเสร็จปุ๊บเราลองสิบเอ็ดปุ๊บ
ครับ
เราดันไปใส่กล่องสิบ เอาสิบดันมาใส่กล่องสิบเอ็ด
<laughs>
โอ้โห พอเปิดไปที่นู่นปุ๊บ กอกำลังชงเข้ามาว่า เออไหนขอ
ให้ดูหน้าตาของมันหน่อย
อ่า ใช่ว่าเป็นยังไง เห็นส้นปุ๊บ
<laughs>
โอ้โห เริ่มไม่ใช่ละ น่าจะเป็นสิบละ ก็เลย เออ ยกเลิกไป ไม่ได้ถ่ายรีวิว ก็เลยกลับมาถ่ายที่ข้างๆเซ็นทรัลเวิลด์แทน
ถูกต้องเพราะว่าหน้าตาของสิบอ่ะกับสิบเอ็ดมันเหมือนกันมาก
ขายจริง ขายจริง ถ้าเอาจริงๆ
ใช่
ถ้าวางที่ shelf เนี่ยแทบไม่รู้เรื่องเลยนะ
ถูกต้องถูกต้อง
เนาะแต่ถ้ามันมองเห็นส้นก่อนเนี่ยเริ่มรู้ละเพราะว่า
อ่าใช่
ตรงส้นของสิบเนี่ยมันเป็นสีทองทองหน่อย
ใช่ครับ
เนาะสิบเอ็ดจะมีความแบบเล็กกว่าโฉบเฉี่ยวกว่าหน่อย
ถูกต้องโอเคหน้าตาของสิบเอ็ดที่เปลี่ยนไปก็คือแบบหน้าผ้าเนาะ
นี่ อ่า
แล้วก็ตรงส้นมันจะเปลี่ยนไปนะครับอย่างที่พี่ออบอกแล้วก็ลิ้น
ใช่ เหมือนไหมเนี่ยเหมือนไหมเอาดูดิ
เหมือนมาก <laughs> ใช่
เนาะ เดี๋ยวให้ลองเอาภาพ insert ดูก็ได้เหมือนจริงอ่ะ
หรือ หรือให้เอาที่พี่ออโพสต์หน้า Facebook ขึ้นได้ไหม
เออ เออได้ได้เดี๋ยวเอามาให้อันนั้น
<laughs> โอเคถ้างั้นเข้ารายละเอียดของรองเท้าคู่นี้หน่อยพี่
อ่ะ
แตกต่างสองจุดหลักๆเลยนะพี่ก็คือหน้าผ้าแล้วก็น้ำหนักที่เบาลงถูกไหมครับอ่าโอเคเริ่มที่หน้าผ้าก่อนเลยก็ได้พี่
ใช่ ได้ได้ได้ก็จริงๆก็หน้าผ้าตัวก่อนเนี่ยเขาก็เรียก lightweight mesh แหละ หรือว่าเป็น mono mesh ประมาณนี้ถูกไหมผ้าของตัวสิบจะมีความหนากว่า มีความนุ่มสบายเท้ามากกว่า
ครับ
พอสิบเอ็ดเนี่ยมันคือแนวคิดของทั้งตระกูล Adizero เนี่ยเขาจะปรับมาเป็น lightweight mesh แบบเต็มตัว ผ้ามันจะไปคล้ายๆกับตอน Adios สามเนาะทุกตัวเลยน้ำหนักลดหมดเลยทั้ง
อ่า
Adios เจ็ดก็ลด
ครับ
Boston สิบเอ็ดก็ลด อย่างที่กอบอกไป
ครับ
สิบเอ็ดเนี่ยลดจากสิบเกือบเกือบยี่สิบกรัม
ครับผม
คือตัว สิบเอ็ดเนี่ยลดเหลือประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กรัมในไซส์กลางๆผู้ชาย ส่วนตัว สิบเนี่ยสองร้อยแปดสิบ เกือบสองร้อย เก้าสิบ กรัมนะ
ครับผม
เออประมาณนี้สิ่งที่เปลี่ยนอีกส่วนหนึ่งของช่วงด้านบนก็คือไอ้ตรงลิ้นด้านหลังตรงนี้ เอาไว้ดึงเวลาเราสวมเท้า มันก็เหมือนตัวที่อยู่ใน Adios Pro ก็มีเหมือนกันถูกไหม
ใช่ ถูกต้องครับ
ดึงเสร็จปุ๊บคุณก็พับลง และจริงๆมีส่วนหนึ่งที่เปลี่ยนไปคือโลโก้ตรงนี้ ถ้าเป็นรองเท้าที่ออกมาเมื่อแบบ สามสี่ เดือนก่อน มันจะเป็นโลโก้แบบนี้ แล้วมีคำว่า Adidas อยู่ข้างล่างซึ่งตอนนี้ Adidas จะเปลี่ยนละ
ถูกต้องถูกต้อง
อะไรที่เป็นตระกูล Performance เป็นรองเท้าวิ่งเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นโลโก้แบบนี้ละ
อืม ครับ
ไม่มีคำว่า Adidas อ่ะมันเลยกันความสับสนได้ถูกไหม
ครับ
ทีนี้ midsole midsole เนี่ยยังเหมือนเหมือนเดิมก็คือเป็น Lightside Pro บวก Lightside อี
ครับ
วี เอ
ครับพี่
เนาะให้ความ firm ตรง อี วี เอ แล้วก็ให้ความเด้งความนุ่มนิดนึงตรง Lightside Pro ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเดียวกันกับที่อยู่ใน Prime X แล้วก็ Adios Pro สาม ทุกคนรู้อยู่แล้ว
ใช่
คลิกมาข้างล่าง ข้างล่างมี Energy Rod เนาะทำหน้าที่เหมือนกับ
ครับ
Energy Rod ที่อยู่ใน Adios Pro สาม แต่เป็น Energy Rod ที่ไม่ได้มีส่วนผสมของคาร์บอนเนาะวัสดุก็คือจะไม่ได้มั่นคง แล้วก็ไม่ได้ส่งเท่าตัวที่อยู่ในตัวท็อปๆทั้งหลายแหล่ Outsole Outsole ก็ยังคงเป็น Continental เหมือนเดิม
ครับผม
แต่โดยรวมเนี่ยก็อย่างที่เราบอกไปสิ่งที่เปลี่ยนไปน้ำหนักลดลงเกือบเกือบยี่สิบ กรัม แล้วก็ทรงมันดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น เอาจริงๆวิวัฒนาการของมันคล้ายๆกับตอนที่ Nike Zoom Fly สาม เปลี่ยนเป็น Zoom Fly สี่ มันคือถ้าเรามองแค่ผิวเผินมันจะรู้สึกว่าอะไรวะเปลี่ยนแค่ upper นิดๆหน่อยๆเองเหรอ
ครับพี่
แต่การเปลี่ยนให้ upper มันเบาลงมันกระชับกว่าเดิมนี่แหละ มันมีส่วนทำให้เราพุ่งไปข้างหน้าได้ดีกว่าเดิม ดังนั้นแปลว่าคนที่เคยกังวลกับน้ำหนักของ Boston สิบ เนี่ย สองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบ คุณอาจจะกล้าหยิบคู่นี้ไปใส่วิ่งทำเวลาละ ถูกไหมเพราะมันลดมาเหลือ
อา
สองร้อยเจ็ดสิบ ละ
ใช่
จำได้ไหมตอนที่เราลอง Zoom Fly ห้าเราบอกว่าอาเทียบกับ
ครับ บ
Boston สิบ
บอสตัน สิบ
ดีกว่าเทียบกับ
ใช่
Boston สิบเอ็ด ค่อนข้างลำบาก เพราะว่า Boston สิบเอ็ด
ครับ
มันดันน้ำหนักเบากว่า
อืม
แต่กลายเป็นว่าเอาจริงมันเทียบกันได้นะ
ครับ
คืออันนี้เบากว่าจริงแต่ไอความเด้งมันอาจจะสู้ Zoom Fly ห้า ไม่ได้ เดี๋ยวรอจากหลังหลังใส่คู่นี้เต็มๆก่อน
ครับผม
แล้วเดี๋ยวอาจจะจับมาชนกับอ่า Boston สิบ แล้วก็จับมาชนกับ Zoom Fly ห้า แล้วกัน
โอเค โอเค หรือนอกเหนือจาก Zoom Fly ห้า ก็รอติดตามดูแล้วกันหลังจากวิ่งเสร็จนะครับผม
ได้
งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่า feeling หลังจากวิ่งเสร็จจะเป็นยังไงนะครับ
อ่ะ
จบแล้วการรีวิว Boston สิบเอ็ด นะพี่
อ่ะ
ระหว่างวิ่งพี่บอกว่า เอ้ย มันรู้สึกวิ่งมันเหมือนเดิมถูกไหมพี่
ใช่
เอา โดยรวมก่อนพี่รู้สึกยังไงบ้าง
อ่ะ เราว่าไอการลงเท้าและการผลักเนี่ย feeling มันเหมือนตัวสิบเป๊ะๆเลยพอมันเหมือนตัวสิบเป๊ะๆอะก่อนวิ่งเราจะบอกพอว่าเออแล้วสิบเอ็ดมันเอาอะไรไปสู้กับ Zoom Fly ห้าถูกปะ
ใช่ใช่ครับ
แต่พอวิ่งจริงๆแล้วพอ feel มันใกล้เคียงกับสิบปุ๊บมันก็กลายเป็นว่าเราชอบเพราะว่าเราชอบรองเท้าที่มันค่อนข้างกระด้าง
ครับ ครับ
แล้วมันดันเบากว่าเดิมแบบเห็นได้ชัดด้วย
อ่า
มันเลยกลายเป็นแบบไม่ได้แย่อย่างที่คิดไม่ได้อัปเดตน้อยอย่างที่เราคิด
ครับพี่ โอเค งั้นเดี๋ยว Zoom Fly ห้าเอาไว้ก้อนหลังๆก่อน
อ่าได้
มาในส่วนที่พี่ชอบและไม่ชอบเกี่ยวกับรองเท้ารุ่นนี้ก่อนพี่เอาสิ่งที่ชอบก่อนครับ
เออ โอเค สิ่งที่ชอบน้ำหนักที่หั่นไปเกือบยี่สิบกรัมอันนี้ชอบแน่นอนเพราะว่าเวลาวิ่งรู้สึกได้และยิ่งเวลาวิ่งแต่ pace ด้วยความเร็วเท่าไหร่เราว่ายิ่งรู้สึกได้มากขึ้นตอนตัวสิบเนี่ยเราจะแนะนำเพราะว่าตอนตัวสิบมันออกมาพร้อมๆกับ Adios หกถูกไหม
ครับ
เราจะแนะนำในทุกๆไลฟ์ทุกๆรีวิวอยู่แล้วว่าถ้าคุณวิ่ง pace หก ห้า สี่แล้วล่นลงไปให้คุณไปเลือก Adios หกแต่ถ้าคุณวิ่งด้วย pace ห้า หก เจ็ดแล้วอยากแบบมีสบายๆไปแปดอย่างเงี้ย
ครับ
ให้คุณเลือก Boston สิบแต่กลายเป็นว่าเราว่าคู่นี้แอบคล้ายๆ
ใช่
Zoom Fly เพราะว่า Zoom Fly ห้าเราบอกว่ามันไปอยู่ตรงกลางของ Adios หก แล้วก็ Boston สิบ แล้วว่าตัวนี้แตะได้ทุก pace เลยแตะลงไปถึง
ครับ
pace ที่ Adios หก Adios เจ็ด วิ่งได้และยังมี support อยู่ด้วยเราว่าสามารถทำได้แต่ถ้าถามว่าถ้ามันในระยะสั้นจริงๆอ่ะมันก็คงทำเวลาสู้
อ่า
Adios เจ็ด Adios หก ไม่ได้แต่ถ้าระยะทางที่มันวิ่งไกลขึ้นล่ะสิบโล ยี่สิบเอ็ดโล สี่สิบสองโล
ครับ
เราว่าตอบโจทย์มากกว่า Adios หก Adios เจ็ด อีก
มีอีกจุดหนึ่งไหมครับ ที่พี่ชอบ
สิ่งที่ชอบนอกจากน้ำหนักมันก็คือต้องยกมาจาก Boston สิบละเพราะว่า
ครับ
Boston สิบ ตอนนั้นมันเป็น major change แล้วเราบอกทุกคนเลยว่ามันแทบจะเป็น major change ที่แบบที่สุดของปีนั้นจริงๆอ่ะเพราะว่าแบรนด์อื่นออกมามันก็เปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยแต่จาก
ครับ
Boston เก้ามาสิบมันเปลี่ยนค่อนข้างเยอะถูกไหม
ครับพี่
ดังนั้นมันเป็น midsole เลยแหละที่เราชอบทั้งก้อนเลยเราว่ามันทำงานกันค่อนข้างลงตัว
อ่า ครับผม
ถ้ามันเป็น อี วี เอ หมดมันก็จะไปชนกับ เอส แอล ยี่สิบจุดสามซึ่งมันจะกระด้างเกินไปหน่อยแล้วก็ไม่ค่อยโศกพอมันเป็น
ครับ ครับ
อี วี เอ ข้างล่างแข็งข้างล่างแต่มันนุ่มเด้งข้างบนเราว่าค่อนข้างลงตัว
ครับ ก็ยังทำได้ดีตั้งแต่บอสตันสิบละ
ค่อนข้างลงตัว ใช่
ครับผม
ใช่
เรื่องผ้าพี่ชอบไหมที่เปลี่ยนให้น้ำหนักมันเบาลงแล้วก็ผ้าเปลี่ยนด้วย
อ่ะ โอเคมีทั้งส่วนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบส่วนที่ชอบแน่ๆคืออ่ะอย่างที่กอบอกไปมันทำให้น้ำหนักเบาลงส่วนที่สองคือลมมันตีเข้ามาได้มากกว่าเดิมแปลว่ามันระบายอากาศอ่าใช่มันระบายอากาศได้ดีกว่าเดิมแต่มันก็พาไปจุดที่เราไม่ชอบของบอสตันสิบเอ็ด
อ๋อระบายอากาศดี ครับพี่
ซึ่งเอาจริงๆคนใส่บอสตันมาแต่ก่อนเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเออถ้าเทียบกันระหว่าง Adios กับ Boston
ครับ
Boston จะเป็นรองเท้าที่หน้าค่อนข้างกว้างกว่าใส่สบายกว่าถูกไหม
ครับพี่
ตอน Boston สิบก็ค่อนข้างสบายมันจะรัดแค่ตรงช่วง midfoot แต่ตัวเนี้ยสำหรับมุมมุมเรานะเวลาเรามองเข้าไปรองเท้าที่มันเปลี่ยนผ้าให้มันเบาบางลงเราจะรู้สึกว่าเออมันจะหลวมขึ้นกว่าเดิมมันจะสบายกว่าเดิมแต่นี่กลับกันเขาปรับผ้าให้มันเบาให้มันบางจริงแต่เหมือนทรงอะ
ครับ ครับพี่ อ่า
shape มันอะมันรัดกว่าเดิม
มันแคบลงใช่ไหมพี่
ใช่
ครับ
อันนี้พูดในมุมของคนที่เท้าเรียวด้วยนะดังนั้นถ้าคุณหน้าเท้ากว้าง E เราว่าก็ต้องเพิ่มครึ่งไซส์ละ สอง E คุณคุณมาลองได้เลยว่าคุณจะเพิ่มครึ่งไซส์หรือว่าหนึ่งไซส์เราว่ามันกระชับกว่าเดิม
อ่า
อันนี้อาจจะเป็นส่วนที่เรา เรารู้สึกไม่โอเค
ครับพี่
แต่เราว่าเขาคงได้รับ feedback แล้วแหละว่า พอทำให้มันกระชับแบบนี้มันจะไปข้างหน้าได้ไวกว่าเดิม
ครับ ครับผม
อันนี้เราก็เห็นด้วยไม่ใช่ไม่เห็นด้วย แต่แค่แบบอยากได้ให้มันกว้างกว่านี้นิดนึง
อ่า
เออ
อ่ะทีนี้ผมอยากรู้ตรงตรงส้นที่มันเปลี่ยนมาพี่
อืม อ่ะ
พี่โอเคกับมันไหมหรือว่ากลางๆมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเรามากหรือไม่ไม่ตรงที่ดึงอะพี่
พวกนี้เหรอ
มันช่วยอะไรพี่บ้างไหม
อ่าเอาจริงๆเราเป็นคนไม่ค่อยดึงอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะ
ครับครับ
ถามว่าช่วยช่วยในฟังก์ชันในการใช้งานไหมเราว่าสำหรับเราไม่
ครับผม
สำหรับคนอื่นอาจจะใช่ แต่ถ้าเรื่องรูปทรงเรื่องทำให้มันดูเท่ขึ้นน่ะ
ดีไซน์ครับ
เราว่าใช่ ถ้าถ่ายก้นน่ะ
ใช่
ระหว่างสิบกับสิบเอ็ดนี่สวยคนละแบบเลย
ถูกต้อง
สวยคนละเรื่องแล้วเราว่าสิบเอ็ดสวยกว่าซิ่งกว่า
ครับ ถูกต้องถูกต้องครับผม
เออ
ทีนี้มาเทียบกับ Zoom Fly ห้าหน่อยพี่ความรู้สึกของผมนะ
อ่ะ
ผมรู้สึกว่าพี่อ่ะน่าจะรู้สึกว่า Zoom Fly ห้าน่าจะดีกว่า ถูกไหมครับ
อ่ะ เราจะอธิบายแบบนี้ เราสองคนพยายามบอกทุกคนตลอดแหละว่าเวลารองเท้าคู่หนึ่งมันจะเด้งอ่ะ
ครับ
มันไม่ใช่แค่ midsole ที่จะทำให้คุณเด้งเดียวอ่ะอยู่ที่ตัวคุณนักวิ่งอันหนึ่งละสองคืออยู่ที่โฟมหรือว่า
ครับ
midsole ชั้นกลางสองใช่ไหมสามเราว่ามันอยู่ที่ shape ในการช่วยเราผลักไปข้างหน้า ซึ่งถ้านับจริงๆแล้วอ่ะเอาแค่ midsole นะ ไอตัวที่มันเป็น Zoom X บวกกับ เอส อาร์ ศูนย์ สอง อ่ะเราว่าตัวนู้นเด้งกว่า
ครับ
Lightside อี วี เอ แล้วก็ Lightside Pro ที่มันอยู่ใน Boston สิบเอ็ด ถ้าเรื่องความนุ่มเด้งนะ
ครับ
ของ midsole ตัวนู้นดีกว่า แต่กลายเป็นว่า shape ของตัว Boston สิบเอ็ด อ่ะ
ครับพี่
เราว่ามันเชิดกว่า แล้วมันเป็นองศาที่มันเชิดแบบกำลังพอดี
อ่า ครับพี่
ไม่ได้เชิดแบบตะบี้ตะบันจะผลักเราไปทุกก้าวอ่ะ
อ่าอ่า
แต่สำหรับเรานะมันเชิดแบบเวลาเราตบลงอ่ะแล้วไอ้ตรงช่วงตรงเนี้ย forefoot อ่ะ
ครับ
มันลงพอดีแล้วมันไหลพอดี ดังนั้นเราว่าโดยรวมอ่ะเราแอบรู้สึกว่า Boston สิบเอ็ด กลายเป็นผลักเยอะกว่า Zoom Fly ห้า
ครับพี่
เนาะทั้งที่ก่อนเราก่อนเรามารีวิวรุ่นเนี้ยเรารู้สึกว่ารุ่นนี้จะเอาอะไรไปสู้กับ Zoom Fly ห้าแต่นะตอนนี้เราว่าเราอยากให้ทุกคนมาลองว่ารู้สึกเหมือนเราหรือเปล่า
ให้คะแนนได้ไหมพี่ ถ้าเทียบกับ Zoom Fly ห้าอะสองตัว
อืม
พี่ให้กี่คะแนน
อ่ะ
ผมอยากรู้
ยาก ยากเลยอ่ะเอ
ยากไหม
อยากยากยาก
อ่ะเต็มสิบนะ เต็มสิบ
เต็มสิบคือให้สิบไม่ได้อยู่แล้ว
อ่ะอ่ะ
จริง ๆ มันดันเป็นรองเท้าที่มันมันจัดอยู่ในประเภทแบบใส่แข่งก็ได้ใส่ซ้อมก็ได้ละ
ครับ
มันสวนทางกันเลยนะ Zoom Fly ห้าหนักขึ้นมายี่สิบ
ครับ
ตัวนี้เบาลงมายี่สิบแต่เราว่ามันเป็นรองเท้าประเภทเดียวกัน
ใช่
คือคุณใส่ซ้อมได้ แล้วก็ยังพอที่จะใส่ทำความเร็วได้
ถูกครับผม
ถ้าให้คะแนน เราว่าเราให้พอๆกันแต่เอ่อ
ครับ แปดถึงไหม
อามีแปดเราว่าทั้งคู่อะเราว่าต้องให้แปดแน่ๆ
ครับพี่
แต่ถ้าแบบต้องมานั่งฟันธงแบบโป๊ะเลยตอนนี้ว่าเราชอบอะไรมากกว่า ถ้าฟังก์ชันการใช้งานเราชอบ Boston สิบเอ็ด มากกว่าแต่ถ้าอ่าใช่แต่ถ้ารูปทรงเราชอบ
สำหรับพี่นะ ครับ
Zoom Fly ห้า มากกว่า
อ่าโอเคโอเคครับ มีแบรนด์อื่นนอกจากไนกี้ไหมพี่ถ้าเอาไปเทียบ
เอ่อเทียบกับอะไรดี ห้าพันห้าจริงๆมันควรจะเทียบกับ Endorphin Speed
สปีดอ่าครับ
ถูกไหม แต่ Speed Speed มันดันมีแผ่นไนลอน
ใช่
ที่มันยืดหยุ่นกว่า เราว่า Speed มันได้เปรียบทั้ง Zoom Fly ห้า แล้วก็ Boston สิบเอ็ด ตรงที่มันดันเป็น
ครับ
Power Run พี พี ทั้งก้อนเลยอะเราว่ามันได้เปรียบตรงจุดนู้น
อ่าครับ ครับผม
ถ้าชอบนุ่มเด้ง Speed เด้งสุดสำหรับเราลองมาเป็น ลองมาเป็นตัวนี้แล้วค่อย Zoom Fly
โอเค ครับครับ
เนาะมันมันจะขี่ขี่กันนิดนึงแบบ Zoom Fly มันนุ่มกว่าด้วยตัวโฟมจริงนะ แต่ตัวเนี้ยมันผลักเราไปได้มากกว่าสำหรับเรานะ
อ่าครับ
และการที่ว่ามันผลักไปข้างหน้าด้วยโฟมที่มันกระด้างขนาดเนี้ย firm ขนาดเนี้ยเราว่ามันช่วยประหยัดพลังงานมากกว่าทั้ง
ครับ
Zoom Fly ห้า แล้วก็ Speed ด้วยสำหรับเรานะ
อ่า โอเคงั้นผมอยากให้พี่ย้ำเรื่องไซส์นิดนึงใส่ตรงไซส์หรือเผื่อไซส์ครับ
เออ ส่วนตัวส่วนตัวผมละกันบอกทุกคนละกัน ส่วนตัวผมเป็นคนใส่ไม่ว่าจะรุ่นอะไร ก็จะใส่ สองห้าศูนย์ ยกเว้นถ้ามันมันกระชับมากจริงๆ อ่ามันจะมีบางรุ่นที่ผมเลื่อนไป สองห้าห้า Cloudmonster ผมเลื่อน
อ่า
Zoom Fly ห้า ผมไม่เลื่อน Boston สิบเอ็ด ผมก็ไม่เลื่อนเหมือนกัน แต่ถ้าเทียบความสบายระหว่าง
ครับ
Zoom Fly ห้า Endorphin Speed และ Boston สิบเอ็ด เราว่า Boston สิบเอ็ด กระชับที่สุดในสามรุ่นนี้
อ่าครับ
ดังนั้นเท้า E เราแอบรู้สึกว่า
ต้องเพิ่มไซส์
ต้องเพิ่มครึ่งไซส์
ครับผม
ถ้า สอง E คุณไม่ต้องคุณไม่ต้องแบบลังเลเลย คุณเพิ่มครึ่งไซส์ถึงหนึ่งไซส์แน่นอน ศูนย์จุดห้า ซี เอ็ม ถึงหนึ่ง ซี เอ็ม แน่นอน
ก่อนจะฝากรองเท้าคู่นี้นะ
อ่ะ
ผมเตือนลูกค้าก่อนนะวิธีการดูนะครับดูดีๆดูที่ส้นนะเพราะว่ารุ่นที่เปิดตัวรุ่นสิบก็เป็นสีนี้ถูกไหมพี่สีดำเหมือนกันเลย
อ่ะป่ะ เออ เออ ใช่ดูดีๆดูดีๆ
<laughs> ใช่
อ่ะดูง่ายสุดนะ ดูตรงส้น
ครับ ถูก
ไอ้ตรงนั้นมีก้อนๆสีทองทองสองก้อน แล้วก็ไม่มีไอ้ตรงนี้ขึ้นมา
ครับ ใช่
ถ้าคุณไปมองอย่างเงี้ยเนี่ยปิดตรงเนี้ยเหมือนเป๊ะ
เหมือนเป๊ะใช่ครับราคาเท่าไหร่นะพี่ห้าพันห้า
ใช่
หาซื้อได้ที่หน้าร้าน Central World ชั้นสามนะครับแล้วก็ ari running store dot com
อ่าใช่ถูกต้อง
แล้วก็ก่อนจะลากันไปผมฝากอีกเรื่องหนึ่งคือเห็นใช่ไหมตอนที่พี่ออวิ่งให้ดู
อะไรอ่ะ อ่ะ
กางเกง
เอ้ยบอกเลยเหรอ
ฝากได้ไหมฝากได้ไหม
ได้เลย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 
โอเคอ่ะนี่กางเกงตัวใหม่นะครับ
อ่า
ของ
Ari Running
ถูกต้องถูกต้องชื่อรุ่นว่าอะไรนะพี่
Color Pop
ก้มให้ดูชัดๆเลยได้ไหม
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนิดนึง
โอเคอ่ะอ่ะรายละเอียดประมาณนี้
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้ใช่ใช่
โอเค ออกมาทั้งกางเกงเสื้อวิ่งแล้วก็ sport bra พูดได้ เลยปะ
sport bra sport bra
พูดได้เลยใช่ไหม
หลายคนรอแล้ว sport bra รออีกนิดนึงแต่คือเราสองคนยังไม่เห็นของจริง
ใช่แล้ว
เรารู้แหละว่าสีมันน่ารักแน่ แต่เราไม่แน่ใจว่าพอสีสันมันเยอะอ่ะ
ครับ ครับ
มันจะสกรีนชื่อได้ไหม
ถูกต้อง
แต่ถ้ามันสกรีนชื่อใน sport bra ได้เราเรายินดีทำให้อยู่แล้ว
ถูกต้องแล้วก็มีเลกกิ้งด้วยสำหรับของผู้หญิงอ่ารอรอดูนะครับรอติดตามฝากไว้ด้วยนะครับกับคอลเลกชันใหม่ของเรานะแล้วก็
ใช่เลกกิ้งด้วย ต้อง ใช่
Boston สิบเอ็ด นะครับผมสำหรับ
ใช่
อี พี นี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ